กราบทักทายสบายดีและสวัสดีเด้อยาม เศร้าๆพี่น้องเลยว่าเศร้ากับว่าเศร้าบันไดเนาะ
ขอบคุณ
มื้อนี้กาได้
ขอบคุณ
ออกมาหน้านะพี่น้องเนาะบาสีมา
มันจะได้ส่วนสิบ
ลกเอาผือ
มันจะได้ส่วน
แต่ตอนนี้กะยังถ่าสะรวมกันอยู่
มาเอามาเอา
สะรวมเพิ่นยังไปหาก็เอาหน่อไม้ไผ่กวงมาเฮ็ดใส่ธงเนาะแม่น้องแผนมากกะเพิ่นบอกว่ามาให้ถ่าอยู่เถียงเด้อเพิ่นว่า มาแต่ก็เอาน้องไม้แต่สิพากันลงไปลกเอาพื้เพิ่นว่าเนาะ
ไปกวดดีกว่า มาแล้ว
แม่น้องแฝดก็ไล่มาฮอดแล้ว
แม่ แม่กวดได้ไหม
ฮอดไห้ฮอดหน้าแล้วพี่น้องเลย ตอนนี้กำลังนั่งอยู่ในท้องเทียงเนาะ ว่าสิสอยพื้นเด้อพี่น้องเลย ทางลูกชายเพิ่นก็มาน้ำอ้าวตาโตตาตาสบายดีปะลุงก่อนลูก
บาย
สบายดีงามๆนุ่มมืองามๆโดย
สบาย
ระหว่างมาให้มานามื้อนี้ก็เป็นวันเสาร์วันอาทิตย์เนาะวันเสาร์ก็ได้หยุดเทียน ต่อไปก็ที่ได้พาน้องเพิ่นหยุดเนี่ยพี่น้องไอ้ลาพักร้อนก่อนเนาะเพราะว่าข้าวน้ำมันก็สุกหลายแล้วก็สิได้พาน้องแฝดเพิ่นโจ้ก่อนเฮียนกันเนาะ มาเฮียนอยู่นำเพื่อนน้ำสั้นไปนำแม่สิบอกเพิ่นเนาะมานามื้อนี้ก็ให้เพิ่นเอาปึ้ม กับมิกมายังมาอัน เฮียนเขียนอยู่หน้าเนี่ยพี่น้องเอ้ยนี่เด็กเพิ่นเขียนเพิ่นเขียนบ่แวกับปอปลาเพิ่นว่านี่เด้
แล้วก็พ่อเพื่อน
เพิ่นก็เขียนได้อยู่ได้พี่น้องเอ้ยบ่แวกับปอปลา
แล้วก็พ่อพูดนะ
เขียนได้ก็มาให้แม่กวด แม่ก็แชร์มามา
มาเงี้ยค่ะ
หมักซิบปับเลยอ่ะเอาไปไปเขียน ให้หมักซิบโอ้เก่งเก่งเก่ง
ไอ้หมา
มานะกะเฮียนหนังสือไปนํพี่น้องเลย
เดี๋ยว ฮะ เจ็ดพ่อปูนะ
สิบ่ให้ที่เพิ่นนั่นให้เพิ่นคอยเฮียนไปแต่ละมือแต่ละมือเนาะ
มานี่มาลุกวันนี้ เดี๋ยวน้อง
นี่ พากันเฮียนเขียนอยู่ เขียนแล้วก็สิมาให้แม่กวดเพิ่นว่า พากันเขียนดูเลย
แม่เป็นครูนะ
โดย ตอนนี้ก็อยู่เถียงนาเนาะพากันมานา
ตัวนี้เหมือนยัง
มาหน่อยเด้อเบิ้งเบิ้งเบิ้ง
ตัวนี้เหมือนยัง
ใส่ เอามาให้เจียนในลูก มาจอบบนเขางามบ่ ท่านได้เกี่ยวบ่ทุ่งนะ
อ้าวแต่ว่าไม่เขียนนะแม่
ไอ้บุญรอดเอ้ย
แม่ไอ้ไม่เห็น แม่ไอ้ไม่เห็น
เห่าพุ่นเนาะ เออเขียนไม่ดูเลยเห็นเลย
เขียนไม่บ้า
เพิ่นเห็นคนมาเพิ่นก็เห่า
แม่
เขียนไหมเขียนไหม
โม่อยากเขียนไหม
ให้แท้หมอตู้เด้อฮะ
แม่
เฮ้ยเพิ่นเห่าน้าไม่เห็นอยู่นี่นะเอ้า
เห็นบ้าโอ้บ่มีตัวยังอ้าวกินไอ้เขียนอยู่
บ่บ่ม่วนแท้โตโตนี่ฮะ
แม่
หมาน้อยเห่าคน เป็นตาย้านได้พี่น้องเลยมันเห่าน่ะ นี่เด้นี่เด้แม่นบ่นี่บ่ มันเห่ามันแล่นใช้บงกว่านี่
อ่ะตัวไหนแม่
นี่เข่าหน้ากะชุบเต็มทุ่งเลย
ตัวไอ้แม่ ไม่
มาสิพากันลงมือ
อะไรลายตัวสองตัวนี่
มาสิพากันลงมือเกี่ยวมืออื่นเนาะ
อันนี้
ที่เขียนตัวยัง โบแว่ปอปลาพ่อผู้บ่ห่อเฮือน ให้มักซิบปึ๊บอ้าวเก่งหลาย
ไป
นี่
แม่ไปนั่งไปนี่น้องกินมาแบกกับมันนี่
ใช้เขียนอะไร อืมสารมันเนาะ เขียนแล้วก็จะมาให้กวดได้บ้างเนี่ยนี่ คนเขียนเขียนนอนนกกับพ่อผู้
เขียน
ไป ให้มักซิบอ่าไป
อ่าเขียนตัวนี้
เขียน ฟังเขียนเป็นแถวเป็นแถวไปแล้วลูกเด้อ
ไปจี
เอาสิได้สอยพือบัดนี้พี่น้องเอ้ยนี่เนาะเตรียมพือมาสอยเลยนี่ นั่งสอยพือถาสะดวงก่อนสะดวงเพิ่นยังไปอันก้อนเอาไม้อยู่ อืมเอาเขียนไปเขียนไป
ขอไก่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 
สอยพือก่อนเนาะ
แม่
โดย
นี่มันไม่ตรงมันเงียง
มันเงียงเฮ็ดไหมดูเลย
ตาอย่ามักเงียง
เฮ็ดได้ก็เฮ็ดได้แม่กวนให้ดอก
เอาอะไรชวนยิบ
โย่มันบ่งามแม่ก็บ่ให้หมกสิบ
ขอควายมันงามนะ
คันตัวใดงามแม่ก็ให้หมักสิบปั๊บ เขียนเขียนไปหันได้เคยวันจุกะ
แม่ได้แล้ว
เขียนให้มันได้จะหกโตเด้อ
นั่งนั่งก่อนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แม่เรามีหก
ตัวเขียนตัวยังอ่ะนะ
เขียนตัวขอไข่ เขียนกอไก่ ขอไข่ขอควายงูสะจอกสะเสีย เราไม่เขียนสะเสียทำไม
อ่ะเขียนเขียน
ให้มางั้น
โอ้เขียนมันครบใบชอเสือท่อสร้างย่อยุ่งได้สัตว์เราเล็กต่อตาทอทง
อืม
เขียนครบลูกกูโตได้เฮ้ย มันมีตัวอย่างอยู่ได้ลูก
อืมก็ไก่แบบนี้ แม่
อืม
เสือ
เออเขียนไป
ขอไข่กัน
เขียนไปได้แม่สิเบิ่งเองดอกดูไป
ตัวใหญ่มากของไข่เป็น
โอ้ เขียนธรรมดาเขียนเป็นแถวไปเด้อ
ขอขวด
คันบ่ให้เป็นแถวว่าได้มาคลิปเลย คันได้มาคลิปให้เป็นแถวเด้อ
นี่เสือเสือ แม่นี่เสือเสือ
โดยเขียนไปเขียนไป
ด้านล่างนี่
อืม ไปขยันเฮียนกับเพื่อนเก่ง
นี่เร็วเร็ว
ถ้าเฮียนเก่งกับป้าคู่กะ
แม่กินแม่กินแล้วก็ไก่ขอไข่ขอกล้วย
เนี่ย
โอ้
โชเกีย ตาตา
ของใครขึ้นง่ายแท้
ตาตา
เนี่ยแม่มันเขียนครบบ่เนี่ย
เฮ้ย เดี๋ยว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 
แม่ครบบ่บางข้างล่างเนี่ย
สายสาย กอไก่ขอไข่ขอควายงองูจอจอกชอเชือ เบิ้งต่อตา ต่อตาขอดขอดตีนมันขอดหัวมันนี่
หมายังแม่
ให้ยอยุ่งเลยค่ะนี่ยอยุ่งเขียนใช่นี่ ยุ่ง
หมายังแม่
ให้มักแป๊ดมันยังเขียนบ่ครบอ้าว ไปเขียนเขียนไม่เขียนแบบนี้นะลูกเด้อ
ที่จานที่เจ็บ
แล้วก็ตัวอย่างมันแม่เขียนให้เบิ่งอยู่นี่เบิ่ง
เรือ ที่จานไป ไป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  ตรวจห้ามใจจ๋า ฮะ แม่
โตโต้ตั้งเฮ็ดบ่งามอีเนาะโตโต้น่ะ ถ้าเขียนแบบไร บ่เห็นเลย ตัวแรกของโตโต้นะ
นี่ นี่ ไปแม่นี่ไปแม่ ไป มัน
อืม อ่ะพากันไปดินไปแบบนี้พากันไปนอนดินอยู่ไปอ่ะ เจ้ามือเขียนให้พากันพักผ่อนอยู่เอา
ดินยี่เก
แล้วก็ไปนั่งดินเบียดเด้อแบบนี้เด้อเจ้ามืออะไรกันยังมาเฮียนใหม่เด้อลูกเด้อ
เอาอย่างเริ่มนี่
เอามาเก็บลูกตกตารางไงน่ะ โอ้ยโอ้ย
เพื่อนนอนกันมือนี่ชวนเผาสิมาบุกเดือตาเลย อันนี้บ้านเขายังไม่ติดกลัวเหล็กเขาไม่มีเนาะ
อืม
ลูกกันเรากันเป็นพวกของไหนหรือผีเหี้ย
อืม
กันเลยเป็นเอเลี่ยนกับไม่ดินจ้าเอากันก็
เอา เอาพือเนาะเอาพือหน้า พือหน้าท่านเอกเอามาท่านก็มาสิเอามาซอยพี่น้องไง
กันไม่ชุดเกาะนะครับ
เอาไปลกเอาลกเอาท่านก็มาตากแหลกตากแดดแล้วก็มาให้มันแห้งไปที่ได้นี่ มันแห้งแล้วก็จะได้นำมาซอย ซอยซอยแล้วแล้วก็สินำเมื่อ นำไปตำมาเนี่ยตำเห็ด กลางไว้ให้เฮ็ดกี้ให้ยัง ตำแล้วเขาก็สิมา เย่ กลาง
เราบอกกับ
มาเย่มายัง
กีกาย
เอาสีเอายังใส่มันก็งามมาเป็นพื้นพี่น้องไง
เราบอกกับ โอ้ เราบอกกับแม่พีกวางกับโบกันเล่นคนชอบอะไรครับ
หลายๆบ้านหลายๆคนก็ คือสิเคยเฮ็ดเคยมีอยู่ดอกแบบนี้เนาะ
แม่พีกวางอัปเดตครับแม่พีกวางอัปเดตแล้วก็
บางคนเขาเจ้าบ่มีผือก็จะไม่ซื้อเอาได้
แม่แบรนด์ไว้ครับคุณคุณชอบตัวไหนครับ
นี่แม่น้องแฝดเอาน้ำหน้าเจ้าของเนาะเพราะว่าเขาได้เอาเบี้ยมาปลูกใจ
โลบัคครับ โลบัคกับ ฟรีไฟครับชอบอะไรครับฟรีไฟครับ ฟรีไฟแล้วก็เสื้อโบดีนครับ ฟรีไฟครับฟรีไฟกับเสือลูกกาทองครับ
ซอยถ่า
เสือกาทองครับ
ซอยถ่าสะดวกสีเพิ่นมาแต่
เสือกาคองกับ
ตะเกาะเอาแหนงหน่อไม้ เป็นอะไรพ่อเกี่ยวแล้วบ่
เกมฮีโร่ไว เราที่สตมะ
<laughs> มีแต่หญ้าดิ
แล้วก็ เกมโลบายกับเกมฟรีไฟชอบอะไร โลบาย
ขอเจ้าเพิ่นมาจอบบนเขาในหน้าพี่น้องเลย
โลบายกับไมค้าชอบตัวไหน
เพิ่นมาวานป้าไว้เนาะเพิ่นมาวานป้าไว้เพิ่นมาจอบบนวานพ่อเกี่ยวแล้วบ
นะครับ ไมค้ากับโรบ็อก่
เพิ่นถามเพิ่นว่าพอแล้วเพิ่นว่า
โรบ็อก โรบ็อกกับ
หญ้านะพ่อเกี่ยวแล้วเพิ่นว่า
โอกาเดน โอกาเล่น
แต่เขาน่ะยังบ่มี
โอกาเล่นแล้วก็ แมปแดนพลังงาน แมปแดนพลังงานแมปแบบแบบแดนพลังงานแล้วก็ แมปรีเบต
อ้าว
ที่มันอัปเดตคุณชอบตัวไหนครับ เมื่อพลังงานที่อัปเดต แสดงว่าคือแมปรีเบตอัปเดต
เอาแสงออกก่อนตึง โอ้เสียไปแล้ว
มึงชอบตัวไหนแล้วก็ไม่ผีกวาง ไม่ผีกวางนะ ผีกวางกันแล้วก็ เล่นเลยเลย แม่ผีกวางครับ
อ่า เนี่ยพี่น้องเลย ตามตรงให้ทงหน้ากะเขากะสีซุก
แม่
แบบว่าเกือบกูทงเพิ่นแหละเนาะเรื่องฮะ
เหนื่อย
อ้าวเมื่อยกับเจ้าคนว่าแล้วเกือบบ่กูทงเพิ่นแหละหน้าทงใดกะ
แม่หิวข้าว
อ๋อนี่สิเป็นหน้าแม่น้องแพทล่มลงเบิดเลยฮะ
แม่กินข้าว แม่กินข้าวหิวข้าว
ได้สิหาให้กินดูเลยถ้าสะดวกมากก่อน ฮ่า
กินกินใบน้ำตาล แม่ กินใบน้ำตาล
อ่าสุกบ่ได้เนาะทางไหนกับพี่น้องนี่บรรยากาศตามทงไห้ทงหน้า ลมวอยวอยเย็นจ่วยจ่วยอยู่เนาะพี่น้อง หน้าแม่น้องแฝดกาโอ คือสิได้ลงมือมืออื่นนี่แหละพี่น้องเอ้ย อ่าพี่น้องเอ้ยคลิปนี้แม่น้องแฝดก็สิได้ขอตัวล่ำลาพาจากไปก่อนเด้อมาพบมาพ้อกันในคลิปหน้าคลิปนี้ก็สำบายดีสำบายดีพบพ้อกันในคลิปหน้า